เจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดไร่ขิง เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต พิธีเปิดอาคารเรียนและงานทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบ 67 ปี พระเทพปริยัติโสภณ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต และร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเปิดอาคารเรียนและงานทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบ 67 ปี พระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงคราม โดยมีพระสังฆาธิการในจังหวัดกาญจนบุรี พระเถรานุเถระข้าราชการ อุบาสกอุบาสิกา ศิษยานุศิษย์นำโดยคุณแม่สำราญคุดวงศ์เป็นประธานนำบุญ ณ โรงเรียนอนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงคราม ตำบลบ้านใต้ อำเภอเมือง กาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี